สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า ของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยามเช้าพี่อ้อยไม่มีอะไรค่ะวันนี้ค่ะ อาหารเช้านะคะ ง่ายๆนะคะ มีขนมปังไข่ดาว แล้วก็ขนมปังสองแผ่นนะคะ แล้วก็ไส้กรอกสไตล์ญี่ปุ่นค่ะนะคะ ไม่ต้องยากค่ะ เซเว่นอีเลฟเว่นมีเยอะแยะนะคะ เนี่ยค่ะ บอกได้เลย อยากจะทานไปเซเว่นเนี่ย ข้างหน้าบ้านเนี่ยนะ ออกมาซื้อมาทิ้งไว้บ้างก็ดีนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นค่ะ เป็นลูกเล็กๆค่ะนะคะ ก็คงจะก็กินบ่อยค่ะ อืม อืม ใบหน้าเพรียวๆ แปรงฟันเสร็จ อาบน้ำเรียบร้อย มานั่งทานอาหารเช้าดีกว่านะคะ อืม เนี่ย ไม่ยาก ไข่ดาว เช้าขึ้นมานะคะ ไม่ต้องเอาผักอะค่ะ ผักกินเมื่อวานเยอะ วันนี้ก็จะเพิ่มเลย
ตอนนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ
อืม
ที่ผมได้ออกทีวีแล้วก็ได้สัมภาษณ์ครับ ทำตัวไม่ถูกเลยครับ <laughs>
อืม
ที่บ้านผมทำอาชีพขายอาหารครับ
อร่อย
ร้านอาหารชื่อว่าแดงเฮาส์ครับผม ชอบกินมากเลยครับ ชอบกินถั่วครับ แต่ว่าช่วงนี้จะกินน้อยหน่อยเพราะว่าไม่อยากอ้วนแล้วครับ ผมเริ่มร้องเพลงตั้งแต่ผมยังอายุประมาณ
ถนัดมือ
แล้วผมก็
อืม อร่อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อาหารเช้าค่ะ <laughs> ง่ายๆ อืม อร่อยค่ะ ผักสลัดก็มีแต่ไม่จัดจานนะคะ ง่ายๆค่ะ มีแตงกวา มีหัวหอม มีมะเขือเทศ มีหมดนะคะ แต่ไม่ทาน จะทานเพียวๆ
สาวมอเตอร์ไซค์ครับ
อืม สามลูกนี้นะ ก็คงจะอยู่ถึงมื้อเที่ยงนะคะ อืม ถึงมื้อเที่ยงเลยล่ะ เมื่อวานทานข้าวเย็นเยอะมากเลยค่ะทำน้ำพริกนะ แล้วก็มีมะเขือมะเขือยาวเผานะคะ แล้วมีปลาทูตัวใหญ่ๆค่ะตัวละร้อย ตัวใหญ่ มีขายที่นี่ค่ะวันหนึ่งเขาขายไม่ไม่เกินสิบตัว นะคะ นอกนั้นก็เป็นเข่งละห้าสิบสามสิบอะไรก็ว่ากันไป อืม เหมียวเหมียวเหมียว เหมียว ไปคุยแปลงผัก ดื่มกาแฟกันค่ะ อืม กาแฟเพื่อสุขภาพ อืม ฟังเพลง The Golden Song อันที่จริงเนี่ยนะเขาเขาสงวนลิขสิทธิ์นะแต่พี่อ้อยก็ไม่ได้ใส่ใจหรอกใครจะให้คะแนนพี่อ้อยไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ใส่ใจตรงนี้ใส่ใจว่าเราฟังแล้วสบายใจ อืม ทานแบบลูกทุ่งอะค่ะลูกทุ่งก็ทานกันยังไงนะเราไม่ต้องไปใส่ใจว่าอู้จะทาน แบบมีมารยาทเหมือนอย่างอยู่ที่พักที่โรงแรมใหญ่ๆนะคะหรือภัตตาคาร อาหารเช้า breakfast นะ breakfast ที่โรงแรมอ่ะเขาจะ มีอาหารเยอะแยะนะคะหลากหลายให้เราเลือก ทานก็มีมารยาทแบบกระมิดกระเมียน ก็ไม่ไหวแก่แล้ว สไตล์ใครสไตล์มัน อืม อาหารเช้าสบายๆนะคะ บางวันก็ ไม่ทานไข่ทุกวันนะคะเพราะว่า ทานไข่ทุกวันมากก็ไม่ไหวนะ เมื่อวานก็ตอนเช้าสองใบแล้ววันนี้อีกใบหนึ่งพออย่ามาก แต่ทานทุกวันค่ะนะหมายความว่ามื้อไหนก็แล้วแต่ต้องมีไข่ ต้องมีไข่สักมื้อนะคะ อืม ก็บอกคนแก่ระวังนะทานไข่มากอ่ะ
หายแล้วครับผม
เส้นเลือดอุดตันนะหมอบางคนพูดนะฮะ
ก็คือซ้อมนานครับผม
หมอสมัยใหม่เขาห้าม แต่ว่าหมอสมัยเก่าเขาไม่ห้าม หมอรุ่น รุ่นเรานั่นแหละ เขาบอกทานไปเถอะแต่ว่าหมอสมัยใหม่เขาบอกว่าโอ้โหไอเนี่ยนะมันไขมันเยอะนะเพราะฉะนั้นระวังมันจะไปอุดตันในเส้นเลือดนะเลือดจะไม่วิ่ง ไม่รู้จะเชื่อใคร เชื่อมั่นตัวเองดีกว่าทานได้ก็ทานไขมันเหรอเขาก็เอายามาให้เรารู้มันเป็นไขมันหลังจากนี้เราก็ทานยาแก้ ไขมันสิ อืม
ขอหน่อยนะคะ
ให้เราอดเราไม่อดหรอกเราจะไม่อด
น่ารักอ่ะออกทำแล้วพีทำจะน่ารักมากไหนไหนขอ
เรื่องอาหารเนี่ยนะเขาบอกให้อดนู่นอดนี่พี่อ้อยไม่อดนะ กินได้ทุกอย่างค่ะแต่เรามียา เพราะว่าเพราะว่าโรคของเราเบาหวานความดันน่ะมันรักษาไม่หาย แล้วยิ่งหมอมาสอนให้กินอย่างนั้นกินอย่างนี้ตัวเรานี่ผอมแห้งแรงน้อยอ่ะ เราไม่มีแรงเดิน คนที่เคยกินนะคะ จะกินได้แบบไม่มีแรงเดินนะคะเนี่ยถ้าเราไม่กินนะเราเคยแล้วโอ๊ยทำไมเราเพลียจังเลย เราเหนื่อย ก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังเพื่อนเขาเป็นเบาหวานความดันเหมือนกัน เขาบอกคุณอ้อย เชื่อหมอเนี่ยเราตาย เชื่อตัวเองเราไม่ตายทำไม โรคอย่างนี้รักษาไม่หายแล้วยิ่งคุณไม่ไม่กินอาหารเลยนะหมอจัดไว้ให้แค่วันมื้อหนึ่งสามช้อน ไขมันไม่แตะทุกอย่างเป็นไขมันไม่แตะ หวานไม่แตะ ร่างกายอยู่ได้ไหม แคลอรี่เราเนี่ยนะ บางเบา แคลอรี่ พวกน้ำตาลน่ะ มันไม่มี นะ พลังงานไม่มี ไขมันไม่มี พลังงานในตัวเองก็ไม่มี แล้วจะเดินได้ไหม แต่หมอก็สั่งยามาให้เป็นกระสอบ ให้เรากิน กิน กิน กินยา แล้วเราก็ผอมลง ผอมลง ผอมลง โดยที่เราเราเชื่อหมอ ทำไมเราผอมจัง จากน้ำหนัก หกสิบสอง นะ หกสิบสอง หกสิบสาม น่ะ ภายในสามเดือนน่ะ เหลืออยู่ ห้าสิบสอง คนเคยอ้วนน่ะ มันผอมที่จนแบบหน้านี่มันสอบลงมาเหี่ยวลงมา เนื้อตัวนมต้มเหี่ยว ยานตรงเตง โอ้ย น่ากลัว เพื่อนเห็นก็ตกใจ ใครเห็นก็ตกใจ ทำไมคุณน้อยไปทำอะไรมา บางคนคิดเตลิดไปเลยว่าเราเป็นเอดส์ โอ้โห เอดยศ นั่นแหละ เอดแบบเนี้ย เอดยศ โอ้โห ผอมจนตัวเองก็ ตกใจ ก็เลยเพื่อนบอกว่ากินเถอะ มันจะตายให้มันรู้ไป ก็เลยกินค่ะ นะ ไข่เคยกินหมด กินทุกอย่าง ไขมันก็กิน หลังจากนั้นเราต้องกินยา กินยา เพื่อสตาร์ฟมันไว้ อย่าให้มันขึ้น อย่าให้มันลง ดีค่ะ ก็เลยกินได้อย่างเงี้ย ไม่สนใจ ดื่มน้ำสมุนไพรบ้าง อะไรบ้าง อืม ชีวิตเรา แข็งแรง อืม เดินเหิน ขุดนู่นขุดนี่ ทำนู่นทำนี่ได้หมด นะ ไม่อ่อนเพลีย ก็เลยดี อืม อื้อหือ คุยไปคุยมาหมดเกลี้ยงแล้ว อ่ะ รวบช้อนหน่อย หมดเกลี้ยงแล้วค่ะ เห็นไหม กินไปกินมาหมด อืม ดื่มกาแฟแล้วตอนเนี้ย วันนี้ไม่ลงไปพรวนดินค่ะ เสร็จเรียบร้อยละ ตอนนี้จะหา พืชพันธุ์ที่จะเอามาปลูกนะ เรามีใบโหระพานะ เรามีเม็ดมันแล้วค่ะ ยังไปหาใบแมงลักอะกับ เอ่อ กะเพรา นะ กะเพราจริงๆแล้วมันไม่น่าปลูกหรอกบอกตรง ข้างบ้านเนี่ย มันขึ้นเองนะ เยอะมากเป็นดง แต่เราจะปลูกค่ะ สามกลุ่มเนี่ย มันเป็นกลุ่มเดียวกันเนี่ย มันเป็น เป็นพืชผักตระกูลเดียว ตระกูล ตระกูล เอ่อ ที่ เอ่อ เป็น เป็นพืชผักที่เป็นเครื่องเคียงค่ะ แล้วก็เอาไปใส่แบบ ถ้าหากว่าเราจะทำพะแนงเราไม่มีใบ ใบเอ่ออะไรนะโหระพา เราก็พะแนงบางทีเขาไม่ใส่หรอกค่ะนะ ของพี่อ้อยน่ะกระแดะ นะ แล้วมันก็จะมีอะไรนะ แกงเขียวหวานนะ แล้วก็แมงลักนี่ก็ต้องแกงเลียงนะคะ กะเพรานี่ก็ต้องผัดกะเพราหรือว่าทำแกงป่า เนี่ยมันต้องมีค่ะ ไม่ได้วาดหวังว่า อุ้ยเอามาปลูกแล้วจะต้องเอาไว้ขายนู่นนี่ โอ้ยขอให้มันขึ้นเถอะนะ ไอ้ที่เราปลูกมันจะขึ้นหรือเปล่าว่างั้นเถอะ มือเราเย็นแค่ไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย อืม แต่ที่รู้ๆนะ เรามามองดูตัวเองเนี่ย ที่ลงไปในดินจริงๆนะคะ ที่พี่อ้อยเล่นในดินจริงๆอ่ะนะ จะพรวนดินจะจับเสียมขุด คือปีนี้เนี่ย ปี ปีที่แล้วนี่เอง ปกติพี่อ้อยจะไม่จับไม่หยิบอะไรเลยนะ พวกเนี้ยนะ หญ้ามันขึ้นเหรอก็จ้างเขานะ อะไรที่ไม่สวย จ้างคนสวนเขามาทำ แต่พี่มาลงลงมือเองเนี่ยนะ พี่รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมือเราเย็นมั้ง เราปลูกอะไรก็งาม นี่เมื่อวานไปเอาพริก พริกจินดามานะ ต้นละสิบบาทนะ ไม่ต้องไปเพาะเม็ดนะ เอามาสามต้นแล้วลงกอเดียว นะ ลงกอเดียวแต่เป็นสามต้น ลองดูสิ เมื่อวานลงแล้วค่ะ ลงแล้วค่ะ เป็นกอเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ พริกจินดานะคะ นี่ค่ะ อืม นี่ พริกจินดาค่ะ นี่ค่ะ สามต้นนะคะ นี่ค่ะ เรียงกันเลย เมื่อวานนี้เอาลงนี่ค่ะ โอ้ย คนที่ขาย ขายไอ้ต้นไม้นะคะ เนี่ย บ้านใกล้กันเนี่ย มีทุกอย่างเลยค่ะ มีทั้งไม้ประดับ มีทั้งสวนครัว มีทั้งพืชต้นใหญ่ต้นเล็ก ชื่อร้านจงกลนะคะ จงกล จงกลนี จงกลค่ะ โอ้โห ใกล้นิดเดียว ก็เมื่อก่อนเนี่ย แปลงผักตรงนี้ค่ะ แปลงอะไรต่ออะไรเนี่ย เราก็ไปเอาเข้ามานะคะ เราลืม เราลืมคิดถึงเขา ตอนนี้เขาเพาะไอ้ ไอ้ ไอ้พืชผักสวนครัวด้วยค่ะ ต้นละสิบบาททุกอย่างเลยนะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ พริกหวาน พริกเขียว พริก เอ่อ ขี้หนู มันจะมีผักชงผักชีอะไรเขาวางหมดเลยค่ะ คือเขาโปรยเอาไว้ ใครอยากจะไปปลูกนะคะ ก็หยิบเลย หยิบเป็นกระถางเล็กๆ แล้วก็มีพลูด่างเมื่อวานเนี่ย เออ เนี่ยค่ะ ต้นพลูด่างเนี่ยนะ เดี๋ยวจะเอามาประดับค่ะ นี่ค่ะ ซื้อมาหกต้นนะคะ เอามาเพื่อจะประดับข้างๆรั้วข้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในต้น ในห้องน้ำก็หาไอ้เซรามิกสวยๆนะคะ แจกันสวยๆมาใส่นะคะ ก็จะปรับปรุงบ้านช่องให้มันแลดูสดใส จริงๆแล้ว แก่ป่านนี้แล้วหาความสดใสก็ยาก แต่จะทำมันดีกว่าหายใจทิ้งยามว่างนะคะ ดูดวงเสร็จนะ ว่างปุ๊บเราก็ลงมาปลูกต้นไม้กัน อืม ดีนะคะ เออ เอาแค่นี้นะคะ วันนี้ โอ้โห หลายนาทีแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ อือฮึ ไปกดที่กระดิ่ง กลิ้ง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 ค่ะนะคะ เนี่ยใบหน้าของพี่ที่ไม่แต่งเลยนะคะ เพรียวๆอย่างนี้ค่ะ ไม่มีความสวยหรอกนะ เวลาสวยเราไม่ได้หลอกนะ เราก็อยากจะสวยเราก็แต่งหน้าแต่งตาเขียนคิ้วทาปาก วันนี้จืดสนิทเลยค่ะ <laughs> อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ